พังดังปอก ดังปอกหัวอกพังดังปอก ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายนี่เรื่องผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีคนโกกอกายอยู่กลุ่มคนสุขลือล้นหาหมนแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนนำตาหล่นลอใจคือดินสาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว เราสู่ป้อยหัวอกพังดังปอก ดังปอกหัวอกพังดังปอก ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายนี่เรื่องผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีคนโกกอกายอยู่กลุ่มคนสุขและล้นหาหมนแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนนำตาหล่นลอใจคือดิน
ต้องมี energy นะคะ
สาวกา สินหมดหวังแล้ว
แผนกปลุกระดม แผนก boost energy ค่ะ เห็นก็จังเต้นอยู่หน้าห้านนั่นน่ะเออเออเออ สวยมาก ลำไปเลย โชว์สเต็ปเลย
พี่สนิทนะ
สวยมาก
สามสองหนึ่งคัด
เพลงสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังนะคะ จังไหนก็ฝากขอบคุณแม่ เอฟ ซี นะคะเป็นกำลังใจให้อีหลาธิดาลาวในเด้อค่ะเด้อ ฝากเบิ่งฝากแยงอีหลาให้คนแน่
เฮ็ดหยัง มาเฮ็ดหยังพอๆแว่ๆอยู่ ส่องก็น้ำปอง โอ้ย ส่องปองนั่นปองนี่
ส่องเบิ่งนักร้องดัง
โอ้มาจอบเบิ่งดิ
แม่นมาจอบเบิ่งนักร้องดัง
อืมจอบเบิ่งเพิ่น ก็ส่งคอมโพเมนต์นั่นส่องอยู่ปองนั่นปองนี่เนาะ
แม่น
เอ้า
ถ่ายซิง
อืมคักของเพิ่นอยู่พุ่น นั่นบ่ ตอนนี้ผู้ว่าเคกับแม่เนี่ยมานั่งถ่ายแดง ยามใดเราสิมา
ตายแดงเนาะ
ยามใดเราสิมาแต่นอกแม่
จังว่าแล้วเนาะ
มาถ่านี่ มานั่งถ่ายแดง
แต่ว่านี่แม่ล่ะแม่โลดดีใจอยู่เดะแม่สิได้ลูกเขยใหญ่แล้ว
จังว่าแหล้วแม่
แม่สิได้ลูกเขยใหญ่แล้วเดะ
เมื่อวานไปอันนั้นก็เห็นอยู่พะนาก็ลืมเอาเพิ่นมานำ แต่ว่าตอนนี้ก็มานั่งถ่ายแดงว่าสิพาแม่ไปถ่ายเอาโฉนดซะดิ
ติมันสิได้คืนบ่ล่ะมันคือว่ามันสิชั่วกว่าเก่า <laughs> น้องแก้วเหล้าลูกชายข้อยข้อยสิได้โฉนดคืนมาบ่มันสิไปเล่นสำนันไฮโลจนเบิดพู้นติ
อืม โอ้อ๋อเราจงแก้วเราไว้ให้เบิ่งต่าง
อื ม
เออ
หน้าติ
นี่เด้อ
จงแก้วเหล้าไว้ท่าต่างหน้าอยู่นี่
มาให้แม่กับน้องนั่งถ่ายอันนี้ที่จักยามใดสิมา
มัน เมาคักๆแล้วก็สิไปเล่นไฮโลเขาก็สิบ่อยากหนีหมดบ่มันสิได้คืนบ่บาดบ่นาย
ย้านบ่ได้โฉนดคืนอยู่ย้านแม่นยายเพชรเอาคืนไปอยู่ดอกย้านยายเพชรเอาอยู่ดอกโอ้
แม่ยายเพชรเลาสิเอาโฉนดเราหนีคักๆอันนี้มันลูกสาวใหญ่ยายอรุณเด้อค่ะเด้อ
ใจแม่นี่บอกแก้วเรา โอ
ลูกสาวให้ญ่ยายอรุณได้ยินข่าวว่ามีผู้บ่าวมามักหลายเด้ ข้อยสิได้ลูกเขยบัดนี้ล่ะแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยคันว่าไปอำนาจก็พ้อพี่
หือ
ตื่นเต้น
อ้ายตั้งว่าสองคนสามคน คักหลาย
มีลูกสาวงามก็จั่งซี้ล่ะจ้า
เอ้ยเนาะ
มีลูกสาวสิล่ะพี่น้องเอ้ยสิว่าจั่งใด
ลาวก็อยู่
ผู้บ่าวก็มามัก
ธิดาลาว
มีลูกสาวงาม
โอ้ยเพิ่นมักซื่อๆดอกแม่เพิ่นเพิ่นบ่มาเอาดอก
เอ้าเพิ่นมักแล้วมันดี
เพิ่นบ่มาเอาดอกเพิ่นทำท่าเว้า
แต่ว่าที่สำคัญนั่นอีหลาอย่าไปมักเพิ่นเด้อลูก
อืม
มักเพิ่นเพิ่นมักซะ
กูรักกูหลงกูรักกูหลงสิวะ
เจ้าเบิ่งรถนี่พี่น้อง
กูรักกูหลงกูรักกูหลง
ข้อย ผู้ใดอยากเป็นพี่อ้ายข้อยหิมา <laughs> นี่แหละเอื้อยข้อย บ่เฒ่าปานใดดอกแปะแปดสิบพู้นล่ะเดี๋ยวนี้ <laughs>
เฮ้ยบ่เว้านำดอกไปแล้ว
มื้อเช้าก็เหี่ยวหดผ้าน้องแม่นบ่
อืมเหี่ยวหดผ้าขึ้นรถมาได้จั่งใดจั่งมาเทน้ำหาดกันโอ้ยข้อยมาเงิน
ตาบ่ดีคักหลายแม่นบ่ล่ะ
บ่แม่เจ้าก็ลืมเข้าว่าเจ้าบ้านนี่ปิดฟ้านะบัดนี้เจ้าบ้านสิก้ม
เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วเฒ่าเลย
ก้มเอาอันรองเท้าออกจากอันอัน
เบิ่งก่อนสิได้เอิ้นหาเลาก่อนแม่ใหญ่เจี๊ยบเลาอยู่เรือนหลังนั้นตั่วแม่ใหญ่เจี๊ยบ ยังบ่ล่ะบ่แม่นไปทางเขาแล้วบ่เจ้า ก็ยังเห็นโซ่อยู่มื้อนั้น
นี่จะบ่อยู่แล้ว
ไปทางเขาแล้วเนาะ
เจี๊ยบเราไปใส่หูว่าติ
โอ้ยมาเถอะอ้ายเอ้ยข้อยนั่งท่าเจ้าดนแล้วเด้อนี่เรือนหลังเก่านี่ล่ะหม้องเราเคยกินนี่ล่ะ
แก้วก็ยังคือเก่าอยู่เด้ว่าติขาดแต่น้ำแม่นบ่
แก้วก็ยังคือเก่าล่ะอ้ายเอ้ย มันขาดแต่น้ำล่ะหามาแหน่
คุณนะคะน้องธิดาลาวกับน้องคิม
บักลาท่าอยู่
ไปนำกันแล้วเด้อคุณเพิ่นลงมาจากเวทีแล้วสิไปไปเปลี่ยนชุดไปร้องเพลงต่อไป
เจ้าจะมาหาปลาข่อยนั่งท่านี่กับแม่แล้วก็โจกเราอย่าข้อจะเด้
อ่าอยากนอนก็นอนเล่นซะก่อน
พู้นมีฮอดรถกันเลยน้องเอ้
กะแลม
ย
นะเดี๋ยวพ่อจะแคปนะ แอปแอปที่สวยเลยแอปที่สวยเลย
อ้ายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาละ
อ่าเปลี่ยนผ้าไปเรื่อยๆสิเปลี่ยนผ้าไปเรื่อยๆสิ
ได้งานทำอยู่พุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเว้า
เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆลูกหมุนเอียงข้างเอียงอะไรไปเรื่อยๆโอเคหมุนไปเรื่อยๆลูกหมุนมาฝั่งนี้ด้วย
สู่ไปหัวอกพังดังปอ ดังปอหัวอกพังดังปอ
โอเคลูกหมุนไปเรื่อยๆอ่า
ตั้งแต่รอทุกวันไม่เหือนหายตั้งแต่รอ
โอเคทำยังไงให้มันสวยกว่านี้อ่ะ
ทุกวันไม่เหือนหายนี่หรือผู้ชายหัวใจอกหักดูให้มี
ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะจิกกล้องสิเออเออเออเมื่อกี้เอาเมื่อกี้เอาแบบไหนเอาแบบเมื่อกี้ไหม
ไปกินหมูแฮมสุกี้
เอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บ
ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีค้นโก
โอเคโอ พอแคปไม่ทันเอาใหม่สิเอาใหม่สิ
อยู่กรุงคนสุขเลือล้น
เอานะหนึ่งสองสาม
หาหมนแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนน้ำตาหล่นลาใจคือดิน
โอ้ โอเคลูกโอเคงานนี้สุดยอดละ
สาวกาฬสินธุ์
มาหนึ่งสองสาม
หมดหวัง
นับให้ด้วยนะคะ
แล้ว
มันขาวเกินไปไหมพี่ไอ้
เอาก็บนนับให้หนูล่ะ
ใจปรับแสงนิดนึง สาม ใจปรับแสงนิดนึง
มันมันปรับไม่ได้ค่ะ หนึ่งสองสาม มีแต่สีแรกกระเต็น สีแรกกระเต็นเอาไว้ใส่ชุดกับสีแรกกระเต็น ชุดของพี่องอิง
อะไรคือเก่า
แม่
มันบ่ทันเฮาบ่ทันได้ผ่านกล้อง เรียนมันก็ได้หลังหลังแต่มันเกิด
ใส่แขนใส่ตรงกล้ามได้ไหมอันนี้ไม่ต้องใส่ข้อมือนะ
อันใบหน้าธกสบ่ได้ออกมาดีใหญ่ มันมันยังบ่ขาดเนาะมันยังบ่ออกหมู่
เออมันจะได้ไม่โล้นไง มีอีกไหมมีอีกสักอันไหมอ่ะ
โอ้ยมันธรรมดาเด้เที่ยสิได้มาปานนี้
แม่ซื้อมาซื้อมาให้แค่อันเดียว
ทางนี้ใส่เป็นกำไลแข
ก็ดียังดูดี
อยู่ปสอง
นทางนี้เป็นอันนี้ เดี๋ยวหาใส่แขน
อยู่ปสองรถขายโลละเจ็ดสิบหก
ก็สิได้แต่ละเพลงครับพี่น้องครับ เตรียมฉากเตรียมหยัง เรือนหลังนี้ก็สิเป็นเรือนที่เห็นในหนังนั่นล่ะ อันที่ผู้บ่าวเคนั่ง
โอ้ยบ่ได้มีเงิน
กับไอ้แดง นั่งจวดอยู่กับไอ้แดงนะครับ
เป็นคนมักลงทุน
ชวนกันไปไอ้แดงชวนผู้บ่าวเคพาไปเล่นสาวยามมื้อแลง
เฮามัก
นี่แหละเรือนหลังนี้แหละ
เออเฮามัก
แล้วหลังจากนั้นก็เราก็มาถ่ายเป็น ถ่ายซิงค์เพลงของน้องธิดาลาวศรีวิไลนะครับ
หายไปไหนนิ้วหนึ่งวะเนี่ย ไง
ใครเป็นคนคิดคนเนี่ย
เดี๋ยวภาพนิ่งก่อนนะ
ถ้าเดิมใช่ไหมคะ
มันเห็นแต่ท้ายลงจนจะบ่ปากนี่เรากับคนเกลียดบ่เว้านำเด้
สวยสวย
ก็เบิ่งโซเฟอร์เนี่ยโซเฟอร์ก็เลยแต่อารมณ์เนาะ
เออ ดูดีขึ้นนี่
บอกแล้วว่าเข้าใจกันแล้วเด้อโซเฟอร์กันอารมณ์ดีก็จังไป
ดูแล้วบ้าง
อารมณ์บ่ดีบ่ไป
ยิ้มจังไดไปยิ้มอีหลา
ตอนนี้พี่น้องกำลังเปิดฉากถ่ายโปสเตอร์
เห็น เห็นในจริงเนี่ยบ่ได้
จากว่าอีหยังค่ะผู้บ่เคค่ะ
แต่ก็กี่คนเลย
ของหัวคือว่าอีหยังนี่ล่ะ
<laughs> สวัสดีครับ จอบเบิ่งหน่อยแม่มาจอบเบิ่งเอาครับ
เอาไว้ซั่นเนาะ บ่เข้าไปใกล้เด้จอบเอา
บ่กล้าไปใกล้อั่นนักร้องดังเพิ่น
แม่นเนาะ
เพิ่นบ่ให้เข้าใกล้
เอาสิล่ะเราบ่ต้องไปใกล้ดอก
เพิ่นบ่ให้เข้าใกล้เพิ่นเดะ
เอ้ยถ่ายไปไกลตัวเรา
เอาเปลี่ยนตำแหน่งได้ไหมเอากองมาใส่
เจ้าอย่ามาด่ามาข้อยเด้อพี่น้องผู้ได้ยิน <laughs> ข้อยเว้าหยอกกันซื่อเด้อ
พากันเว้ากันม่วนซื่อๆเด้อค่ะเด้อเว้าหยอกกันหัว จริงแล้วคือมันแดด
<laughs> ข่อยบ่ได้เป็นหยังกันเด้ เจ้าเห็นมันน่ะมันแดด
มันแดด
<laughs> ข่อยมาลีทาอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่
คือว่ามามาหลีทายอยู่ห่มหนูเห็นทางนี้เป็นห่ม พากันมาหลีทายอยู่ในห่ม เพราะว่าฟังนั้นเห็นมีพากันฮ้อน แหน่พี่น้องใส่ชุดงามปานใดก็บ่เจียมคือเก่าโอ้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 เนาะลิงก็คือลิง
ถ้าเท่างามขนาด ถ้าได้เฮ็ด ถ้าได้อัน เอาเสื้อมาปูเอาสาดมาปูนอนคือสิดีเนาะ
สีฟ้าล้อมรอบ อ่า สีเนี่ยสีช่องสีสวยงามแล้วทีนี้
ได้ทามาใหม่แล้ว
อร่อยโลเลยนุ่มยกเลิกไม่แจ๊ก โอเค
ดูเมื่อทาสิเปลี่ยนแล้ว
สี่ สามสอง action ไปเลยลูก หมุนเลย
จากกันวันออกพรรษา ถึงแหมันตราน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปี ในว่าฮักน้องคนดีเป็นหยังบ่มีจอ จากกันที่กาฬสินธุ์
เต้นเลย
ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน
แล้ว
ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปมีคนก็กอกายอยู่กรุงคนสุขลือล้นหามนแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนน้ำตาหล่นละใจคือดิน สาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว
ไปเลยฟ้อนสวยๆเลยทีนี้หมุนไปเลย แจ๋วมากลูก หมุนกลับทีนี้หมุนกลับเลย อ่า สวยมากเลย วาดแขนกว้างๆลูกวาดแขนงามๆสวยมากเลย แจ๋ว
อายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำได้งานทำอยู่พุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเว้า สู่ปล่อยหัวอกพังดังปอ ดังปอหัวอกพังดังปอ ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย
ดี
นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน
แล้ว
ไปกินหมูแฮมสุกี้
อ่า
ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปมีคนโกกอกายอยู่กรุงความสุขลือล้น หามนแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนน้ำตาโลโลโลใช้คืนดิน สาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว
แล้วไปเลยฟ้อนสวยๆลูก อ่าคิดท่าจบสวยๆนะ แล้ว เออ ดี คิดท่าจบดีๆนะ สวยแล้วจบสวยๆโอ้สวยอ่าแม่นับเลย
สามสองหนึ่งคัด